สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้ก็มีตู้กาชามาใหม่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นกาชา limited นะครับ เป็นกาชาตัวละครธรรมดานะครับ อ่านี่เลยนะครับ ก็จะมีโรสใช่ไหมอ่ามีเคนเซนะครับอ่าชินจิอ่าโรสนะครับอ่าหรืออะไรนะโรจูโร่นะครับ ก็สามตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวละครไม่ limited นะ ก็คือ สาม ตัวนี้สามารถออกจากตั๋วฟรีได้นะครับอ่าสามตัวนี้มันจะอยู่ในภาคหลังจากที่สู้กับไอเซนเสร็จเนาะอ่าสามตัวนี้นะครับ ไม่ limited นะครับ เผื่อใครคิดว่าเป็นตู้ limited หรือเปล่าไม่ limited นะ ออกตั๋วฟรีได้นะครับ ออกตั๋วฟรีได้ออกหลุด rate ได้นะ ถ้ามันถ้าสมมุติว่าเราไปเปิดตู้ใหม่ที่มันมาหลังจากเนี้ยเออมันก็มีสิทธิ์ที่จะออกเป็นตัวหลุด rate ให้ได้นะครับ โอเค นี่คือระยะเวลาของตู้นะครับ สิบหก เดือน สิบ นะครับ จนถึง ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ นะอ่าบ่ายสองโมงนะครับ ประมาณนี้นะอ่าภาคตัวแทนยมทูตที่หายไปนะครับ เคนเซนะครับ ชินจิอ่าโรจูโร่นะ โรสนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ คือจริงๆตู้นี้เนี่ย <laughs> ตอนแรกผมกะจะไม่สุ่มด้วยเพราะว่าเห็นหลังตู้แล้วคือแบบถามว่าหลังตู้มันคือมันก็ใหม่นะ นี่นะครับตัวหลังตู้ประมาณนี้ ตัวหลังตู้มันก็ค่อนข้างที่จะใหม่แหละ แต่ว่าประเด็นคือผมมีเกือบครบแล้วเว้ยตัวหลังตู้เนี่ย ผมขาดแค่ชิรายุกิสีส้มตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นผมมีหมดแล้วนะ ก็เลยไม่ไม่ค่อยอยากเปิดนะครับ นั่นแหละ ประมาณนี้นี่คือเหตุผลที่ไม่อยากเปิดนะครับ แต่ว่าก็จะมาลองวัดดวงกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ภายในสามตัวนี้นะครับ เคนเซ ชินจิ แล้วก็โรสเนี่ย ถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนมากที่สุด คือผมอยากได้ชินจิ <laughs> ส่วนตัวคือชอบชินจินะครับ แต่ว่าให้มันออกมาเถอะไอ้สามตัวเนี้ยนะครับ ออกมาสักตัวก็ก็เป็นบุญละนะครับ แล้วก็มันจะมีตู้แยกด้วยนะ แต่ตู้แยกผมคงจะไม่เปิดนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัว limited เออ มันสามารถออกแบบหลุด rate ได้ ออกตั๋วฟรีได้ ก็เลยเปิดแค่ตู้รวมตู้นี้พอนะครับ อ่า มาวัดดวงกันสักหน่อยแล้วกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นอัตรานะครับ เป็น rate เนาะ ก็ห้าดาวไฮไลท์นะครับ ทุก step เลยจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ หลุด rate นะครับ ห้าดาวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะ อ่า แล้วก็จำนวนเพชรที่ใช้นะครับ step หนึ่ง หก สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ลดราคาเนาะ แล้วก็ สอง เจ็ด สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ก็ลดราคานะครับ ใช้ สองร้อย เพชร แล้วก็ step อื่นๆนะครับ ใช้ สองร้อยห้าสิบ เพชรทั้งหมด แล้วก็ step ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ จะการันตี ห้า ดาวไฮไลท์ไปเลย หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็น ห้า ดาวไฮไลท์อะไรนะครับ อ่ะโอเค สุ่มกันสักหน่อยผมจะสุ่มสัก สักห้า step พอแล้วกันนะครับ วัดดวงสัก พันกว่าเพชรพอนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ สามตัวนี้ หลักๆอ่ะอยากได้ชินจิมากสุดแต่ว่า ถ้ามันออกมาสักตัวก็โอเคแล้ว ร้อยห้าสิบนะผม step แรกลุยเลยครับ ยังไง สามผีเสื้อไป เฮ้ยแต่ลุงโอเค พูดอังกฤษเปล่าพูดอังกฤษเปล่า
幕を引こうぜ。
มาปิดฉากกันเถอะ
俺とあんたの戦いに。
ไอ้นี่นี่ปะโอ้โหเรนจิครับ อัพดาวเอ้ยไม่ใช่ เบิกเนตรเบิกเนตรเออไม่ใช่อัพดาวนะครับ ผมไปจำเกมอื่นละ <laughs> เกมนี้ไม่ได้อัพดาวนะ ถ้าได้ตัวซ้ำก็คือจะเบิกเนตรเพิ่มไป โอเค หนึ่งตัวนะห้าดาวมาแล้ว
行くぜ。
นี่คือเหตุผลที่ผม กลัวกาชาตู้นี้มาก เพราะว่า
他人事だ。
มีแล้วเยอะมากตัวหลังตู้เนี่ย
悪い。
แต่มันก็เป็นตัว
私の歩む道。
ค่อนข้างใหม่นะ อ้าวหลุดเลทนะครับ โทเซน ได้ห้าดาวมาสองตัวเลยนะครับ step แรก โอเค เมื่อกี้เหมือนมันจะค้างอะไรก็ไม่รู้ แต่มีแล้วด้วยนะครับ เออ ตอนแรกนึกว่ายังไม่มีนะ ไอโทเซนเนี่ย มีแล้ว มีแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ วัดดวง วัดดวง กดห้า step จริงๆนะ <laughs> ไม่กดเยอะหรอกนะครับ วัด วัดดวงพอ step สองครับ สองร้อย เพราะว่าสำหรับ ไอ ดี ของผมมันก็ยังพอ หาเพชรฟาร์มได้อยู่เนาะ ผมก็ยังเล่นไม่ครบนะ พวกเนื้อเรื่อง พวกอัพตัวละครอะไรพวกนี้
わし。
ก็ยังพอได้อยู่ เฮ้ย อันนี้มันเกลือนี่หว่า ยังพอหาเพชรได้อยู่นะ ก็เลยวัดดวงสักหน่อย มา step สามนะครับ step สองเกลือไปนะครับ อ่ะ ชินจิ ชินจิ อยากได้ชินจิสุด ปึ๊บ อือหือ ลุงไหม ปฏิเสธ โห ตายแล้ว
飛ばせ。
ตายจริง <laughs> นี่เหมือนเอาเพชรมาทิ้งเลยเนี่ย จะเป็นการเอาเพชรมาทิ้งหรือเปล่าวะเนี่ย กดกลับไป ตรงหน้านี้หน่อยแล้วกัน มา สูตรนี้ได้ผลไหมวะ ปึ๊บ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  ไป step สี่นะครับ เดี๋ยวกดแค่ห้าแล้วก็พอละ อืม โอเค พูดอังกฤษหน่อย
用意してもらった服なんだけど、
มัตสึโมโตะว่ะ
似合ってるかしら。
พูดอังกฤษจริงแต่มัตสึโมโตะนะครับ มีแล้วนะครับ อัพดาวไป
アランカル。
อืม สี่ดาว
カレ
คือถ้าตัวหลังตู้ผมยังไม่มีอ่ะ ผมก็โอเคนะ มันก็ถือว่าคุ้มนะ แต่ประเด็นคือ
アランカル。
มีแล้วเยอะมาก มันก็เลยค่อนข้างที่จะ
行くぜ。
วัดดวง วัดดวงเยอะมากเลยนะครับ อืม โอเค step ห้านะครับ step สุดท้ายแล้ว จะมาไหมวะเนี่ย ถ้าไม่มาผมก็ไม่เปิดตู้แยกด้วยนะ วัดดวงสุดท้ายครับผม คือยังไงได้ตัวไฮไลท์อยู่แล้วนะ แต่ว่าจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่าในประเด็น ปึ๊บ
君には理解できないだろうね。
ชินจิปะ เสียง
僕のアート。
น่าจะตัวใหม่ โอเคโรสครับ อือหือ ยังได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่งนะ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ อืม อีกสักตัวไหม โอ้ยังดีเนี่ย ได้ตัวใหม่มาตัวหนึ่ง
君には理解できないだろう。
เฮ้ยสองตัวเลยตัวเดิม
僕のアート。
แล้วทำไมไม่มา อีกสองตัวไม่มาวะ โอ้โห ไอเคนเซกับ ชินจิอะ โรสมาสองตัวเลย
平和のため。
<laughs> นะครับ โรสมาสองตัวเลยอะ
お前の名。
อืม น่าจะหมดละ โอ้เสียดายตรงที่ ได้ตัวใหม่นะครับ แต่ว่าได้โรสสองตัวเลยนะครับ อยากได้แบบ ถ้ามันไม่ซ้ำจะดีมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เออ ยังดียังออกให้นะ ตัวใหม่นะครับ ยังดียังออกให้นะเนี่ย โอเคนะผม ใครเปิดตู้นี้ไปนะครับ มาคอมเมนต์กันได้นะ ว่าได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่านะ หรือว่า ไม่ได้เลยนะครับ เกลือ ก็ คอมเมนต์ระบายไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ